สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้มีก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ดูในเพจลุงหลิดคนไม่รอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดู อันนี้แหละครับ ดูด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญก็ ตัวหนังสืออังกฤษนะครับ ผมอ่านไม่ออกจบแค่ชั้นป .สี่ นะครับ พี่น้อง ความรู้น้อยนะครับ ใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็อ่านให้ด้วยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม นี่นะครับ ใครมีก็เก็บเอาไว้ ให้ลูกให้หลานให้คนรุ่นหลังได้ดูนะครับ พี่น้อง ทุกวันนี้หายากเลยครับ ก็อายุวันนะสุขะพละทุกท่านทุกคนขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ที่มาดูคลิป ลุงเด็ดคนไม่รอเอาภาพเอาเหรียญ มาให้ดูให้ชมนะครับ เหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ผมไม่มีการรับซื้อนะครับ เอามาให้ดูให้ชม ครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคน